จังสี่เขาเองก็พาแขกพาคนไปรับประทานอาหารกลับบ้านกลับเมืองกันเถอะป่ะ
ไปเถอะเพคะเสด็จพี่
นี่หลวงคำมี รอกันอยู่หัน มานี่เร็วๆลูก ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังผ่านไปด้วยดี ลูกจะเห็นมันเสียแผนเข้าใจป่ะฮะ
เสียแผนจังไหนจับมือกับว่าให้จับใบมองไหนกับว่าให้ใบแม่พอ
จำตอนพ่อเจ้าจีบแม่เจ้าได้ไหมไหมฮะที่พ่อว่าสู้เจ้าฟังนะ
ว่าจังไหนครับพ่อ
มันย่าร้อยเล่มเกวียนงัดออกมาใส่เลยลูก
งัดมันย่า
จกออกมาใส่งัดออกมาใส่
งัดงัดงัดหำติพอ
โอ้ย เฝ้าจัดการให้มันเรียบร้อย
เฮ้ยขั้นบอกดีสอนลูกดีให้เนาะให้งัดออกมาใส่วะนะ ก่อนสิงัดให้มันขั้นเลย ในเฮือนหอมมณีแก้ว มางามคองกะตาลายลูกผู้ชายคือผมจังแม่นบุญได้มาพอ หลวงก็มีบรอซาได้เวลาโอกาสแมน เอามือหนึ่งจับแขน
อย่ามาจับเรานะปล่อย
แต่งงานกันแล้วจับกันไม่ได้พอ
จังสิเป็นหยังปล่อยอยู่นี่
เอามือหนึ่งโอบกอดไป
โอ๊ย
มาข้างใต้อยู่บ่เป็น
หลอกเขา
หลวงก็มีที่ตื่นเต้นหัวใจสั่นสะดุดเฮียโอ้ยเมียจ๋าโอ้ยเมียจ๋าได้เวลาพี่หลวงแล้ว
ปล่อย ปล่อยอยู่นี่นะ
ขอจะบาดนะ ขอจะบาดนะ
หลอกเขาพี่ปล่อยแล้วบอกว่าปล่อย คนลงแมวกินปลายาง บ่มีทางได้ยินบ่
เป็นอย่างที่เก่าเราแต่องค์หญิง
ให้พ่อไว้ซ้ำนี่อย่าปาไก่ฉันบ่เอา
หอมเถอะเนาะองค์
สักว่าแล้วเนาะ มานี่แก้วบ่มักเจ้าอยากลามอกจกกะบาล
บ่มาก็ต้องมากแล้ว
ยอมแต่งงานย้อนบังคับยาสวงแนวนั้น
เป็นผัวเมียกันแล้วนอนน้ำกันฝ่าบ่พา ยับเข้ามา ยับเข้ามา ยับเข้ามาผัวสิป้อนความสุขให้ขึ้นสวรรค์ โอ้ยน้องเคยขึ้นสวรรค์ลำไรลำไรบ่องค์หญิง
บ่เคยดอก
บอกเคยดี ถามพี่น้อง ชาวบ้านนนสูงบางดูว่าเพิ่นแต่งงานกันแล้วขอห้องหอกันแล้วนะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเอียงกันพี่น้องเขาห้องหอเราเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยังครับ เอียงก็ สี่ วาย เอา มึงงานแต่งว่าเจ้าก็เอาเลยติแม่ องค์หญิงแต่ว่าเก่าก็บ่ประกล้าเฮ็ดดอกมื้อนี้ขอหอมแก้มจักเทื่อนึงได้บ่
ปล่อยเราไปเถอะหลวงคำนี้
ปล่อยจังไหนขอหอมจักเทื่อนึงแน่
แล้วขอร้องละ
อ่า
ปล่อย เดี๋ยว หลวงคำนี้เราบอกมันดี
เว้ย มาสูบป่ารถห่างแท้มันเนี่ย โว้ดีๆเราก็แล้วมีตะเลียนโตดี
เป็นหยัง
มันเต็มที่เลยถ้าเข้ามาบักดีก็ร้องเป็น
ฉันบ่มัก
หรือว่าเธอมักแบบ อีกกืออีกกือ แบบญี่ปุ่นให้ลองมาหา
ทุเรศ
หรือมักแบบเกาหลีพร้อมฝรั่งนั่นให้มามาโอเย่ <laughs> ตอนนี้ มานี่แก้วว่าท่านเห็นสินค้าก็เลยปฏิเสธ ข้าได้เห็นเห็นแล้วหัวใจนั้นนี่สั่นเครือเด้ ข้าได้เห็นบักคือดึงหลวงเขาพี่อ่ะเธออาศิตอดเงา พี่ข้า พี่ข้าก็ได้ในองค์หญิง แต่งงานแล้วบ่ได้สอนคนที่ซาไปทางเมืองเอาไว้แผ่นดินเหลืองจังสิสมใจอาย
อยากว่าอยากว่ามึน
มักทางไหนหรือทางขวมักทางไหนหรือทางขว ตะแคงมากก็ได้อยู่ บอกคำหยาบได้อยู่บอกพี่น้อง หำของไอ้ก็คือสู่ มักทั้งไตก็คือสู่ น้ำลายย้อยดอกเหี่ยวไว้ ขอมือแน่ เบิ่งอันนี้ องค์หญิงช่วย เอามือไงออกรวยรวย จับหัวอวยอย่าลับตานี่เมียจ๋าเมียจ๋า นี่เมียจ๋าเมียจ๋า เคยเห็นไหม
หลวงปิดไฟอยู่นี่นะ
เคยเห็นไหม นี่เคยเห็นไหม นี่แม่นยังให้ลองเมา ตัวชวนลอง ให้หลงรักตัวชวนรัก ให้หลงไหล เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันข้างไกล โอ้แม่เสือสาวที่ตาสวยอ่อนละทวยเมื่อเธอยิ้มคนลุกเสน่ห์แรงน่าร้องเรียก ฉันได้ไหม เธอรู้ว่าฉันข้างไกลเอามือเธอมาจับหำฉันจะได้ไหม โอ้ยเกิดว่าขึ้นมาอายอยากอายคนจะบอกว่านี่แก
เพลงอย่างมาล่ามกค่ะ
พี่น้องก็สูงบ้างอยู่เนี่ยจะมาจากไว้ตา จับตัวองค์หญิง องค์หญิงพยาค่ะ ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเขาอยู่น้ำกันสองเขาไม่ผู้ใดเห็นดอกพยาค่ะ จับหลุดองค์หญิง จับหลุดให้สีสอน กลางมือจะสิ
กลางจังไหน
เห็นคือจะเข้าสิจับข้ามเขายังไงนี่ มา
จังสิบอก
เออจะสั่นละ ส่วนขึ้นตัวนี่
ห้องไหน
จับขึ้นมาอีก
ไหล ของให้ยังอยู่นี่
มองกันเขาเอื่นมา บักต้องแล้ว อย่าเข้ามาอีก
คือเสียงดังแท้
มุต องค์หญิง นั่นละบอกนั่นละ
กำลังได้ที่
มันลายกาดยิ่งนะเขาเอื่นมา
เอิ้นว่า
บักตาเดียว องค์หญิง เศร้าลงลาวันนี้เศร้าลงค่อยๆเต้าขึ้นไอ้เจ้าเต้าเข้าใจไหม
มองนี่ติ
หนึ่งสองสาม
น้องหญิงจัดการหลวงพี่แล้วอยู่นี่นะ
ว่ามันเสียงพังไม่แห้งเพราะเป็นสี
ก็ไปหลุมว่าต้องตายตีบัน
เรื่องไห้เหรอฮะเนี่ย
นี่นี่เบ๊แล้วมาเนี่ย
เมื่อมากัดทำไมอามาเคส
อย่าเบ๊มันหนาเงา
อีหาพันเงาตะเกา อุ้ยแต่ขอโทษครับว่ายะ
หลว ง หลวงครับพี่
ว่าจะไหนไม่ลง
มันเกิดอีหยังขึ้นเลยหลวงครับพี่
องค์หญิงปิดเกลี้ยงหำหลวง
ตายแล้วตายหาตายโหง
เจ้าหญิงชนะสูตร
จะ
หลวงครับพี่
ที่สุดที่สุด
หน้าขาออก เดี๋ยวยังมีอีกท่านสูบพลิกศพเองนะคะ
ว้าย ว่าจะตายที่ว่าจะสูญจังไหน
กับ
พิสูจน์
กับบังหน่อยมันตายทั้งหลังเด้
เมื่อไกลๆดูไม่รู้มันเห็นว่าเดี๋ยวนี้
หลวงครับพี่ ยังกับว่าอีกหนูยิงไว้เห็นน้องยิงไว้เห็นหลวงพี่เอาปืน
โอ้ยโนสายตา
เอาอุ้ย
โอ๊ย
หลวงครับพี่
เบิ่งคักๆกันนะแม่น้อง
กินละเด้อ
ออกเอาแม่น้องเบิ่งดีๆ
หลวงครับพี่
อย่าสัมผัสเบิ่งซื่อๆบ่ได้
สัมผัสได้บ่ เสื้อหมอหมอเรียนบ้านหมอรู้ดี
เอาไป โน้เอาไปลิ้นตะวัดดูสิ
หลวงครับพี่ อย่างนั้นนะ
มันเป็นดงแค่ทำเขาเลยที่กันจะจุปานนั้น
หลวง หลวงครับพี่
ไม่
ข้ามาหยิบระดับอักหลักเป็นสัน
มันเป็นตัวอะไรเข้ามาหยิบด้วยใส่มันไม่มีคนไปหยิบไม่ดู
ใส่เลยนี่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย โอ้ยบ่แม่นเข้ามาหยิบ
มันไม่อย่างสันนะ
หมอยหลวง
ว้า
ว้ายเรียกว่าหอยหลวงมาดิ
แค่ไหนจะมาโกนนะเดี๋ยว
หลวงมี
ไปจัดการเอาดีเดี๋ยวนี้หลวงก็พี่บ่ยอมนะไม่น้อง
ใจเย็น
องค์หญิงเพคะเพียงแค่เหตุตัวทีตัวแดดแต่เพคะ
จัดการให้เราไปน้องเจ้าอ่างเลย
จัดการจะได้มันมาเป็นให้เหตุแบบนั้นนะเพคะ
องค์หญิงเพคะ ไม่อย่างน้องหญิง
องค์หญิงทรงมานี่เพคะ เป็นอย่างองค์หญิงจะเห็นเช่นนั้นเพคะองค์หญิง น้องยิ่งนั่นน่ะบอกให้สั่งให้สอนจังเลยเพคะองค์หญิง
แม่นเหรอเพคะ
ให้ห่างนั่นน่ะมันมันไม่ได้เด็ดเด็ดเพคะองค์หญิง มันห่างไปแล้วไม่แห้งเพคะองค์หญิง สั่งมาแม่น้องยิ่งเนาะ
เอา
จะมาปล่อยหลุดมือไปเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ว่าตาย
บอกว่าเราเสี่ยวสักหน่อยปวดเราจะมาในสบาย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 
โอ๊ย ไม่ใช่เถ่าถนอมยิงเลยเนาะ เดี๋ยวว่าหุ่นมาสัตว์แอวมาสัตว์แม่ดวงโปะ เขาไม่แก่เจ้าเดี๋ยวมกใส่ไข่เนี่ยโอ๊ยข้าก็เบาไปแล้ววะ องค์หญิงเพคะอย่าไปสนใจน้องหญิงนะเพคะน้องหญิงเขาซื้อผู้จากธรรมะใครหำนั่นมันมาเป็นแน่เบ็ดแต่ว่าใครหำนั่นมันแม่แน่โอมนะเพคะ
โอ้ยอีรามาไง ห้านี่ก็ได้
เอามือมามือด้วยมือไหนไปปีหามเขา
ข้างนี้แล้วว่ามึง
ดมมันก็ต้องหอมบ่
โอ้ย โอ้ยอีโลกจิตไอ้น้อง
ความเบานะว่าเป็นแม่นมอยู่ในเลี้ยงในบ้านผู้สูงศักดิ์ บ่เคยซึมซับบ่ทำมาทำโมใส่จิตใส่ใจแต่ละเมื่อแต่ละเว้นคือหาแต่ทำหองสิมีแห้ง
เอาก็ไม่ได้ไปวัดเสียแล้วไม่ได้ที่ผัวจากวัดคือมึงเว้ย
มันว่ากับเจ้าของติ องค์หญิงเพคะ องค์หญิงจะไปถือสาสองคนนั้นเป็นเด็ดขาดนะเพคะ
บอกธรรมะ
เท่าซื่อๆเท่าก็หมดจากท่วม
อืม
ฟังน้องไปนี่เพคะลูกผู้หญิงทุกคนเกิดมาต่อผ่านจุดจุดนี้ขันองค์หญิงคิดตวายานมันเจ็บยานมันเจ็บเท่าไรแห้งเจ็บนะเพคะ
สอนธรรมะ
ครั้งแรกองค์หญิงต้องหายใจลงๆทำใจให้สบายอย่าสเปรกเป็นเด็ดขาดหายใจเข้ากระพุดหายใจออกกระโท
องค์หญิงสั่งสอนเลย
มันปล่อยให้ร่างกายเขาผ่อนคลายแล้วมันสิบ่เจ็บถ้าตอนมันตั้งท่าผู้วูผู้วูผู้วูมาเขาก็ต้องเตรียมตัวรับมันคือกันเพคะเพราะถ้ามันพวดกันไปนี่มันเดีย
โทษปากเลยนะไป นั่นจะอ่านให้หลัง
เพคะ
แล้วบอกว่าบอมาก็คือบ่มา
เพิ่นบ่มา
เศร้าเบาเรื่องนี้เข้าใจบ่น้องหญิง โตดีแล้วนี่
แม่น้องรักบ้านจ้าแห้งข้างอง
เดี๋ยว